แคนเป็นดนตรีอีสาน หลังจากพูดนิดนึงเอาเป็นลายน้อยด้วยลูก กลัวไม่ถึงเพราะว่ามันต่ำไป ใส่รีเวิร์บให้พ่อใหญ่ในเด้อ อนิจจังสังขารนี้ ไผ คือกัน มัน บ่แน่ เกิดแก่ เจ็บตายหมายได้หู คือกันแท้ ผู้สุคน บุญนำพา โอ้ยหนอ สาธิตทองจันทร์ เออ คนฟังเอ๋ย นายสานิชชัยทองศรีซื้อเดิมเข้า น้องหัวลิงคือบ้านเกิด ขอชูเชิดเสียงเปิดดังซื้อกอง คนย่อย่องเก้าขาน ลูกกาลสินทินบ้านน้ำสาธิตทองจันทร์ถือเป็นคนสำคัญ ถือเป็นคนสำคัญพรสวรรค์มีเหลือล้น มีใจหวังมีความเพียรเป็นเบื้องต้นคือเหตุผลอยากดังเด่น ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นหมอลำนักร้องใจปองไว้ได้ไต่ตาม ขยันทองบ่มองข้ามมีโอกาสบันทึกเสียง หยุดน้ำตาเถิดน้องคือสำเนียง เรียบเรียงเอาไว้ เป็นลำเดินทำน้องขอนแก่นกะแม่นได้ เป็นลำเดินทำน้องขอนแก่นกะดังได้ไปทางใดกองสนั่น ปากโปรดใจคิดถึง อีกหลายเพลง อีกหลายก่อนว่านั้น ซื่อดังกองทั่วไทย ท่านอาจารย์คำเกิงทองจันทร์ปั้นแต่งไว้น้ำสาธิตทองจันทร์หลายก่อนลำตามเลวพลัน คนหมู่กันในน้ำนี้ ปากโกรธใจคิดถึงดังเต็มที่มีสื่อดังยังบ่อยู่ ชีวิตการต่อสู้หาเงินเลี้ยงครอบครัว ตะเวนไปจนทั่วในผืนแผ่นแดนไทย คำกระบืนคืนกะไปใส่ใจเต็มลอยการพักผ่อนนั้นมีหน่อยคอยเอาใจผู้ตั้งท่าแฟนอยากพอพบหน้ารอถ้าฟังพินิจห้อง ฟังลำลองอยู่ประจำมีบางเทื่อแก้วเสียงช้ำทำให้ลาไปตามไว้ ใช้งานหลายคงบ่ไหว หมู่โลกภัยการุมเหล่า กายสังขารกะปานเขาเอิ้นสูงไว้ไปตามว่า อนิจจังวัฏสังขารา มนุษย์สานีบ่พ้นสู่คนใดกะดังกัน นายสาธิตทองจันทร์ว่านั้นถือปั้นแต่งเป็นคนดังหูได้ฟังเสียงลำหากอยู่นำไทยบ้าน มีผลงานทางด้านการแสดงเป็นวงใหญ่ อาจารย์คำเกิงทองจันทร์ปั้นแต่งไว้ซื่อดังกองทั่วไทย พี่น้องเออเออเออ เออ พี่น้องเอ๋ย มาบัดนี้เหลือแต่เสียงคงจำได้กายดับไปพ้นบ่วง น้องนิดเอ๋ยทิมเหือนสารกวงต่อกวงวางไว้อยู่หลังชีวิตคนมันหนักหยุดอยู่ยังตั้งเที่ยงคือความตายร่างกายเผาทำลาย คืนสลายสูญสิ้นกายถมดินมาลายมั่งร่างสลายกายเป็นเทาอันชีวิตมนุษย์เฮากะหากเป็นจังสี อันชีวิตมนุษย์เฮากะหากเป็นจังสี หนีได้กะบ่เหลือ มือนี้เนาะขอบคุณเด้อ ศิลปินท่านนายกสมาคม ท่านด็อกเตอร์วีระพงษ์ อาจารย์ปอฉลาด แม่อังคณาง ต้นตำรับแม่คู่พิสมัยเพชรลมโชย และญาติมิตร มาเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่อะไรหา มาทำบุญกินทานผ่านตาเห็นได้ ล้อมดวงใจน้อมสงให้ดวงวิญญาณสถิตสู่ อยู่วิมานชั้นฟ้าพลาสั่งสังสม สาธิตเอ๋ย น้องนิดเอ๋ย ขอให้พ้น ทุกมุมเสวยทิพย์ในแดนสวงเด้อคำเอ๋ย อย่าห่วงหลังพะวงน้ำผู้อยู่หลังทั้งสิ้น สนุกกิน สนุกกินสนุกใจ ใส่เสียงลำนำกอมบริวารมีมากพร้อมย่อมือน้อมทรงพร แนวใดหนอ แนวใดผิดเดือดร้อนตอนยังอยู่นำกัน กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมจงอภัยอย่าเหลือข้าง อโหสิกรรมทั้งสองข้าง ปาปล่อยวางทั้งสองฝ่าย สาธิตทองจันทร์เหนือ ไป สบาย เสวยสุขทุกบ่พอ ย่อมือนอ ส่งสการ แดนวิมานเออ โอ้ยนอ ศรัทธา เด